ตัวอย่างนี้นำเสนอการหาค่าน้อยสุดนะครับ แล้วก็หาค่ามากสุดที่เก็บอยู่ใน array นะ ฟังดูแล้วก็อาจจะรู้สึกว่า สอง ปัญหานี้เนี่ยหาค่า min ค่า max เนี่ยนะครับเป็นปัญหาที่เรียนกันในตั้งแต่วิชาเริ่มเรียนเขียนโปรแกรมต้นๆแล้วนะครับ ก็ถูกต้องครับเอ่อเป็นปัญหาที่ง่ายๆนะครับ เราจะอาศัย for loop นะครับคำสั่ง if นะก็หมุนแค่ n รอบเท่านั้นเองนะครับ ก็ได้ค่าน้อยสุดมากสุดแล้วนะครับ แต่อันนี้จะเป็นตัวอย่างซึ่งเราจะนำเอา divide and conquer มาช่วยแก้ไขปัญหานี้นะครับ ซึ่งในจะมีแนวคิดในรูปแบบหนึ่งนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือมันได้จำนวนครั้งของการเปรียบเทียบข้อมูลนะครับ ที่น้อย อันนี้เราเราเริ่มด้วย algorithm แบบง่ายครับ ก็คือแบบพื้นฐานทั่วไปเลยนะครับ เรามีตัวแปรอยู่ สอง ตัวนะครับ max กับ min นะ max ตอนเริ่มต้นก็ให้ข้อมูลตัวที่หนึ่งนะครับเป็น max นะข้อมูลตัวที่หนึ่งก็เป็นค่าน้อยสุดด้วย หลังจากนั้นก็ใช้วงวนนะครับ เริ่มตั้งแต่ช่องที่สองนะครับถึงช่องสุดท้ายนะฮะแล้วก็เปรียบเทียบครับว่าถ้าตัวใหม่ที่ได้คำพิจารณาเนี่ยนะครับมากกว่า max ก็เปลี่ยนค่า max ซะถ้าตัวใหม่น้อยกว่า min ก็เปลี่ยนค่า min วงวนนี้ก็หมุนเป็นจำนวน n ลบหนึ่งรอบนะครับ เพราะข้อมูลมี n ตัวใช่ไหมครับ แล้วเราไม่สนใจตัวแรกนะครับ เพราะตัวแรกคิดไปแล้วนะหรือคิดอย่างนี้ก็ได้ครับคือ n ลบสองบวกหนึ่งนะครับคือ n ลบหนึ่งรอบ ในแต่ละรอบเนี่ยมีการเปรียบเทียบสองครั้งครับ เปรียบเทียบข้อมูลสองครั้งนะครับ เพราะฉะนั้น algorithm นี้ก็จะเปรียบเทียบข้อมูลเป็นจำนวน สอง คูณกับ n ลบหนึ่งครับ คราวนี้เราเอาแนวคิดของการ divide and conquer มาช่วยนะครับ คือเราจะแบ่ง array เนี่ยนะครับเป็นครึ่งๆนะเพราะทั่วไปเราก็คุ้นเคยกับการแบ่งเป็นครึ่งๆมาตลอดเนี่ยนะครับ ก็ขอแบ่งเป็นครึ่งๆบ้างคราวนี้ แบ่งเป็นสองครึ่งนะครับ ครึ่งซ้ายครึ่งขวานะครับ เราก็ไปหา min max ของครึ่งซ้ายนะครับ สมมุติหามาได้แล้วนะครับ ด้วยการเรียกซ้ำนั่นเองนะครับ ใช้ recursive เรียกตัวเองนี่แหละ ก็ได้มาละ น้อยกว่ามากนะครับ ไปหาครึ่งขวาก็ได้มาละ ตัวน้อยกว่าตัวมากนะครับ ขั้นตอนการรวมคำตอบนะครับ ก็คือนำเอาตัวน้อยกับตัวน้อยนะครับ ทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับ มาเปรียบเทียบกัน ตัวใดน้อยกว่าก็นั่นแหละคือตัวน้อยสุดของทั้งชุดใหญ่ทำทำนองเดียวกันครับ กับกรณีตัวมากนะก็ได้ตัวมากสุดของชุดใหญ่ ก็แนวคิดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แบ่งออกเป็นสองครึ่ง ไปหาน้อยสุดฝั่งซ้าย ไปหาน้อยสุดฝั่งขวานำน้อยๆของทั้งสองข้างมาเปรียบเทียบกันนำมากๆของทั้งสองข้างไปเปรียบเทียบกันนะครับ ก็ได้น้อยมากของทั้งหมด ก็ขอใช้ตัวอย่างเดิมนี่แหละครับนะแต่คราวนี้แสดงให้เห็นถึงการเรียก recursive ทุกครั้งเลยนะครับจนกระทั่งถึงระดับล่างสุดนะครับ เราก็แบ่งเป็นครึ่งๆแบบนี้นะครับครึ่งซ้ายเนี่ยเราก็แบ่งต่อนะครับเป็นครึ่งๆนะครับถึงตรงนี้เนี่ยเราพบว่าเหลือสองตัวนะการเหลือสองตัวเนี่ยเราไม่ต้องแบ่งต่อนะครับเพราะว่าสองตัวเนี่ยเราเปรียบเทียบครั้งเดียวเนี่ยก็จบ นะครับเปรียบเทียบครั้งเดียวก็ได้เลยนะครับว่าตัวไหนน้อยตัวไหนมาก อย่างเช่นสอง ห้าเปรียบเทียบครั้งเดียวก็รู้แล้วนะครับว่าสอง น้อยกว่าห้าก็เป็นสองก็คือน้อยสุดนะครับห้ามากสุดในกลุ่ม ข้างนี้ก็เหมือนกันครับหนึ่งกับแปดนะครับ พอเราได้ผลกลับมาปั๊บเนี่ยนะครับเราก็นำน้อยๆมาเปรียบเทียบกันนะครับก็ได้หนึ่ง มากๆเปรียบเทียบกันนะครับก็ได้แปด หนึ่งกับแปดก็เป็นตัวน้อยกับตัวมากของทั้งชุดนี้ ทำทำนองเดียวกันครับกับกรณีชุดทางขวานะครับก็แบ่งเป็นครึ่งๆแบบนี้ อ่ะเพิ่มมาเหลือสองตัวนะครับก็ได้ผลแล้วเหลือสองตัวก็ได้ผล นำน้อยๆมาเปรียบเทียบกันนะครับแล้วก็มากๆก็ได้น้อยสุดมากสุดของชุดนี้ เมื่อเราได้น้อยสุดมากสุดของชุดนี้น้อยสุดมากสุดของชุดขวานะครับก็เอา น้อยๆมาเปรียบเทียบกันนะครับแล้วก็มากๆก็จบ นะขั้นตอนการแบ่งครึ่งก็เป็นลักษณะเช่นนี้นะครับ เขียนเป็น algorithm ก็ได้แบบนี้นะครับ min max นะฮะนี่แบบแบบที่หนึ่งนะ เรารับ array d มานะครับแล้วก็เราสนใจขอบเขตตั้งแต่ข้อมูลตั้งแต่ช่วง left ถึง right นะครับ ถ้ามีข้อมูลเพียงตัวเดียวนะครับนั่นก็คือ left เท่ากับ right นะ left เท่ากับ right นะครับ right ลบ left ก็เท่ากับศูนย์นะเราก็คืน ตัวนั้นกลับไปเลย นะครับคืนตัวนั้นกลับไปเลยนะครับ โดยไม่ต้องมีการเปรียบเทียบใดทั้งสิ้นนะครับเพราะมีแค่ตัวเดียวแต่ถ้ามีข้อมูล สองตัวนะครับก็คือ right ลบกับ left เท่ากับหนึ่งนะคือ left เนี่ยมันน้อยกว่า right อยู่หนึ่งตัวเนี่ยนะครับ ก็เปรียบเทียบครับเราก็เปรียบเทียบตัว left กับตัว right แหละนะ ว่าถ้า left น้อยกว่า right นะครับแน่นอนครับตัวน้อยก็คือ left นะตัวมากก็คือตัวตำแหน่ง right ในทางกลับกันนะครับถ้าไม่ใช่นะเราก็ให้ตัวมาก ตัวน้อยเป็นตัวทางขวานะครับแล้วก็ตัวมากเป็นตัวทางซ้าย นะครับอันนี้ก็คือเมื่อมีข้อมูลสองตัวเปรียบเทียบครั้งเดียวครับ ก็ได้คำตอบว่าตัวไหนน้อยตัวไหนมาก เอาละในกรณีมีข้อมูลเกินสองนะครับคือตั้งแต่สามตัวขึ้นไปเราก็เริ่มแบ่งครับแบ่งเป็นครึ่งๆนะคำนวณตัวตรงกลางก่อน นะคำนวณเสร็จปั๊บนะครับเราก็ min max เลยนะครับ ไปเรียก min max หนึ่งนะครับตั้งแต่ left จนถึง mid นะก็คือทางด้านซ้ายแล้วก็ไปเรียกอีกครั้งหนึ่งนะครับตั้งแต่ mid บวกหนึ่งจนถึง right นะครับชุดทางด้านขวา ได้ min max ชุดหนึ่งได้ min max ของชุดสองนะครับเราก็นำ min กับ min นะ min หนึ่งกับ min สองมาเปรียบเทียบกันนะแล้วก็ max หนึ่งกับ max สองมาเปรียบเทียบกันนะครับก็จะได้ min และ max ของทั้งชุดใหญ่ที่เราได้รับนะครับก็คือเอา min หนึ่งกับ min สองเปรียบเทียบกันนะครับว่าตัวไหนน้อยหยิบตัวนั้นนะครับเอา max หนึ่งกับ max สองมาเปรียบเทียบกันนะครับถ้าตัวไหนมากหยิบตัวนั้น นะแล้วก็คืนผลกลับไป ประสิทธิภาพการทำงานก็เขียนเป็น recurrent ได้แบบนี้นะครับ ก็คือ cn นะครับ c คือในที่เราสนใจจำนวนครั้งของการเปรียบเทียบนะครับ ขอนับในรายละเอียดเลยนะครับ ว่าจำนวนครั้งของการเปรียบเทียบนะครับ ก็คือจำนวนครั้งการเปรียบเทียบในการหา min max ของปริมาณข้อมูล n ตัวนะครับ ก็มีส่วนแรกนะก็คือการไปเรียกชุดซ้ายนะครับ จะเท่ากับ n ส่วนสองปัดเศษขึ้นนะที่ปัดเศษขึ้นเพราะว่าเรารวมตัว mid ไปนะครับนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเราเรียก c นะครับของ n ส่วนสองนะครับ อันนี้ก็คือจำนวนครั้งในการเปรียบเทียบนะครับ n ส่วนสองปัดเศษทิ้งนะครับ ซึ่งก็คือช่วงนี้ mid บวกหนึ่งจนถึง right นะที่เราจะต้องไปหา min max นะครับ เมื่อได้ค่า min กับค่า max มาแล้วเนี่ยนะครับของทั้ง สองชุดนะต้องผ่านการเปรียบเทียบอีก สอง ครั้งนะครับ min ทีหนึ่งครั้งแล้วก็ max ครั้งหนึ่งนะก็ตรงนี้อีก สอง ครั้งนะครับก็ได้เป็น recurrent แบบนี้ แน่นอนครับกรณี ซี หนึ่ง ก็เท่ากับศูนย์นะครับเพราะว่ามีข้อมูลตัวเดียวไม่ต้องเปรียบเทียบก็คือ สองบรรทัดบนนี้นะครับแล้วก็ ซี สอง เท่ากับหนึ่งนะครับก็คือบรรทัดตรงนี้นะครับซึ่งการเปรียบเทียบตรงนี้นั่นเองครับสำหรับ recurrent นี้อาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับถ้าเราจะวิเคราะห์ในรายละเอียดวิเคราะห์ให้มันนับออกมาจริงๆเป็นจำนวนครั้งการเปรียบเทียบจริงๆนะครับที่มันยุ่งยากก็เพราะว่ามีการปัดเศษขึ้นปัดเศษลงตรงนี้นะครับนะก็จะขอละไว้นะครับยังไม่วิเคราะห์นะครับแล้วเดี๋ยวจะใช้วิธีทำการทดลองเอานะครับแล้วก็จะได้เห็นเป็นเส้นกราฟที่แสดงความสัมพันธ์ของ ซี เอ็น นะครับกับ n ผมขอนำเสนอวิธีการแบ่งครึ่งอีกแบบหนึ่งครับโทษทีครับวิธีการแบ่งนะครับโดยการใช้ divide and conquer คืองวดนี้เราจะไม่แบ่งครึ่งนะครับนะแต่เราจะแบ่งเป็น สอง ตัวกับที่เหลือนะครับอย่างเช่นกรณีข้อมูลชุดเก่าเนี่ยนะครับเราจะแบ่งเป็นอย่างนี้ครับนะสองตัวนี้ สอง ตัวทางขวากับที่เหลือนะครับไอ้สองตัวทางขวานี่ง่ายนะครับเพราะเปรียบเทียบครั้งเดียวก็รู้นะว่าตัวไหนน้อยตัวไหนมากนะครับส่วนที่เหลือก็ไป recursive เรียกต่อเรียกซ้ำต่อนะครับก็เป็น สอง ตัวกับที่เหลืออีกนะฮะแล้วก็ สอง ตัวกับที่เหลืออีกนะครับงวดนี้เจ้าที่เหลือเนี่ยมันเหลือแค่ สอง ตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเปรียบเทียบครั้งเดียวก็ได้ผลเลยนะครับแล้วก็นำมานำข้อมูลมาเปรียบเทียบกับที่ได้น้อยกว่าหรือมากกว่าตรงนี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น สอง กับหนึ่งนะก็เปรียบเทียบกันครับก็ได้ หนึ่ง เป็นชุดน้อยนะก็เป็นตัวน้อยนะครับแล้วก็ ห้า กับ แปด แปด เป็น แปด เป็นตัวมากนะครับครับแปดเป็นตัวมากนะครับเอาละเราก็ได้ หนึ่ง กับ แปด เป็นของชุดนี้ ก็ไปเปรียบเทียบกับ ศูนย์ กับ เก้า นะครับเพราะว่าอันนี้ตัวเดียวเปรียบเทียบสองตัวเปรียบเทียบครั้งเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ศูนย์ กับ หนึ่ง ก็เปรียบเทียบกันนะครับก็จะได้ว่าตัวไหนน้อยนะก็ได้ศูนย์น้อยนะครับแปดกับเก้านะครับก็ได้เก้ามากกว่าเพราะฉะนั้นศูนย์กับเก้าก็เป็นตัวน้อยตัวมากของชุดนี้นะครับก็มาเปรียบเทียบกับสี่ หกตรงนี้นะครับก็เป็นศูนย์กับสี่นะครับก็ได้ศูนย์เป็นผู้ชนะนะฮะเป็นตัวน้อยกว่านะครับแล้วก็หกกับเก้านะครับก็ได้เก้าเป็นตัวมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นศูนย์กับเก้าก็เป็นผลลัพธ์ของชุดใหญ่ทั้งชุดอันนี้ก็เป็นลักษณะของการแบ่งอีกแบบหนึ่งนะครับที่ทำได้เหมือนกันนะแบ่งเป็นสองตัวกับที่เหลือสองตัวกับที่เหลือไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะมาลองเขียนรายละเอียดในกรณี วิธีการทำ divide conquer แบบนี้นะครับ ก็ algorithm เช่นเดียวกันครับงวดนี้เราเขียน min max สองนะครับนะแต่งวดนี้เราไม่ต้องรับ left นะครับนะเพราะ left ของเราเนี่ยถือว่าเริ่มตำแหน่งหนึ่งเสมอนะครับต่อให้บอกขอบขวาก็พอ นะครับเราถือว่าเริ่มตำแหน่งที่หนึ่งเสมอนะครับแล้วให้บอกขอบขวาก็พอนะครับ เราก็ถามครับว่า right เท่ากับหนึ่งไหมล่ะถ้า right เท่ากับหนึ่งก็แสดงว่าเหลือตัวเดียวนะครับไม่ต้องไปเปรียบเทียบครับคืนผลกลับไปเลยนะฮะคืนผลกลับไปเลยนะครับ แล้ว right อ่ะ นะฮะมันหลังจากนั้นถ้าเกิดเราไม่ใช่หนึ่งตัวนะครับเราก็จัดการเลยครับก็แสดงว่าอย่างน้อยต้องสองตัวใช่ไหมครับเราก็เอาตำแหน่งขวาเนี่ยนะครับเปรียบเทียบกับตัวถัด จากขวาไปทางซ้ายนะครับคือ right ลบหนึ่ง นะครับ นี่ก็คือการเปรียบเทียบสองตัวทางด้านขวาครับนะสองตัวด้านขวาก็เปรียบเทียบกันนะครับ ถ้าตัว right ลบหนึ่งมันน้อยกว่านะครับเราก็ให้ right ลบหนึ่งเป็น min นะครับแล้วก็ right เป็น max ถ้าไม่เช่นนั้นเราก็ให้ right นะครับเป็น min right ลบหนึ่งเป็น max นะครับ อันนี้ก็จะได้เป็น min max นะ min หนึ่ง max หนึ่งนะครับของ สองตัวขวาสุด เอาละคราวนี้เราก็มีสองตัวขวาสุดและที่เหลือใช่ไหมครับที่เหลือทางซ้ายนะครับที่เหลือทางซ้ายก็ถามก่อนครับว่าเฮ้ยมันมี มันมีที่เหลือทางซ้ายไหม นะครับนะเพราะถ้าเกิดตัวทางขวามันเท่ากับสองนะนะครับเอ่อ นะครับมากกว่าสองนะครับถ้าตัวทางขวามากกว่าสองนะครับก็คือมีสามตัวขึ้นไปนะถ้ามีสามตัวขึ้นไปนะครับเราก็จัดการ ไปหา min max เลยนะครับของ ที่เหลือ ที่เหลือนะครับตั้งแต่ตัวที่หนึ่งจนถึง right ลบสอง นะครับหนึ่งถึง right ลบสอง ก็ได้ละ min max กลับมา min สอง max สองนะครับที่เป็นตัวน้อยสุดกับตัวมากสุดของชุดทางซ้ายมือที่เหลือเนี่ยนะครับ เมื่อได้สองตัวนี้กลับมาแล้วเนี่ยครับก็เปรียบเทียบครับกับ min หนึ่ง max หนึ่ง นะครับที่เราหาไว้ในสองตัวทางขวานะครับก็เปรียบเทียบทีหนึ่ง min ที่หนึ่งนะครับก็ได้ min หนึ่งนะครับ max ที่หนึ่งนะของ max หนึ่งกับ min max สองนะครับก็ได้ max ขอเก็บไว้ใน min หนึ่งกับ max หนึ่งนะครับเพื่อนำผลกลับไปคืนกลับไป นะครับก็เท่านั้นเองครับนะเพราะฉะนั้นถ้ามีสองตัวพอดีนะครับมีสองตัวพอดีเราหา min หนึ่ง max หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับนะเราก็ ข้ามมาที่นี่เพราะว่ามันไม่มีมีแค่สองตัวนะครับก็จะข้ามมาที่นี่แล้วก็คืน min หนึ่ง max หนึ่งกลับไปเลยแต่ถ้ามีสอง สามตัวขึ้นไปนะครับก็จะมีการทำต่อแล้วก็เปรียบเทียบอีกสองครั้ง อันนี้ก็เป็นกรณีที่เราแบ่งเป็นสองกับที่เหลือสองตัวกับ n ลบสองตัวนะครับ เขียนเป็น เราจะขอเขียน recurrence นะที่แทนจำนวนครั้งของการเปรียบเทียบนะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ cn เท่ากับ c n หนึ่ง n ลบสอง n ลบสองนะครับเพราะข้อมูลลดลงสองตัวแล้วบวกกับอีกสาม นะครับ n ลบสอง c n ลบสองนี่มาจากไหนคือตัวนี้ครับ นะฮะก็คือข้อมูลลดลงสองตัว นะครับก็คือพิจารณาสองตัวทางท้ายทางทางขวามือไปแล้วนะครับเหลือที่เหลือนะครับก็เรียก recursive ส่วนเจ้าเลขสามตรงนี้นะครับก็มาจาก การเปรียบเทียบตรงนี้ตัวหนึ่งก็คือสองตัวทางขวามือครับนะสองตัวทางขวามือที่เราแยกออกมานะครับกับเปรียบเทียบ min กับ max อีกครั้งหนึ่งนะครับที่เอา min max ของชุดซ้ายเปรียบเทียบกับ min max ของชุดขวาซึ่งชุดขวามีแค่สองตัวซึ่งได้มาจากตรงนี้ ก็เป็นบวกสามเข้าไปนะครับกรณีมีตัวเดียวก็ยังคงไม่ต้องเปรียบเทียบครับคืนผลไปเลยนะครับถ้ามีสองตัวเปรียบเทียบครั้งเดียว นะครับ สำหรับ recurrence นี้จะวิเคราะห์ง่ายหน่อยนะครับก็ขอแสดงในรายละเอียดนะครับ ซี เอ็น นะครับเท่ากับ c n ลบสองนะแล้วบวกอีกสามนะครับอันนี้ใช้กรณีที่ n มันมากกว่าเท่ากับสามเป็นต้นไปนะครับ ซี หนึ่ง เท่ากับศูนย์นะ ซี สอง เท่ากับหนึ่งนะครับเราก็ลองพิมพ์แสดงมาดูแล้วครับมันจะมีอยู่สองกรณีเท่านั้นเองนะครับเพราะมันลงท้ายด้วยหนึ่งกับลงท้ายด้วยสองนะครับเพราะฉะนั้นขอแสดงกรณีเลขคี่ก่อนนะครับถ้าเลขคี่ n เป็นเลขคี่นะหนึ่งใช่ไหมครับหนึ่งก็คือศูนย์นะครับก็กรอกลงไปนะครับสาม สามคือเท่าไหร่ล่ะ นะก็คือกรณีหนึ่งอ่ะนะครับ บวกอีกสาม ใช่ไหมครับนะเพราะถ้าเกิดมี n เท่ากับสามนะ n เท่ากับสามที่นี่นะครับตรงนี้ก็เป็นเลขสามนะก็จะไปเรียก ซี หนึ่งนะครับแล้วบวกอีกสาม นะก็คือเพิ่มจาก ซี หนึ่ง มาสาม เห็นไหมครับถ้าเป็นห้านะครับห้า ห้านะฮะ c ห้าลบสองนะครับเป็น ซี สามนะครับก็ไปเรียกก็ไปหา ซี สาม มาแล้วบวกเพิ่มอีกสามนะครับก็ ซี สาม เท่ากับสามบวกเพิ่มอีกสามก็เป็นหกเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเลขคี่นะครับมันก็จะเท่าตัวตัวก่อนหน้าบวกอีกสามบวกอีกสามไล่ไปเรื่อยๆครับ โอเคครับถ้าเป็นเลขคู่นะถ้า n เป็นเลขคู่นะครับ ซี สอง จะเท่ากับหนึ่ง นะ ซี สอง นะครับจะเท่ากับหนึ่ง นะแล้วก็ทำนองเดียวกันครับในกรณี ซี สี่ นะ ซี สี่ ก็คือ n เป็นสี่นะครับเราเอาสี่มาแทนที่ n ที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น ซี สอง บวกอีกสาม ก็คือ ซี สอง เท่าไหร่บวกเพิ่มอีกสาม เห็นไหมจากหนึ่งก็เป็นสี่ก็ทำนองเดียวกันครับจะบวกเพิ่มไปทีละสามทีละสามทีละสามเหมือนกัน นะครับ แต่ถ้าเราดูรวมของทั้งสองชุดนี่นะครับรวมก็ด้วยกันนะครับและคิดเป็นสูตรสำเร็จนะ n นะครับกับ ซี เอ็น เนี่ยนะครับจะพบว่าสูตรคือนะครับสามคูณ n หารสองปัดเศษขึ้นนะครับแล้วลบด้วยสอง ก็ลองดูตัวอย่างนะครับอย่างเช่นพุ่งมาที่นี่เลยนะครับสาม n เท่ากับสามนะครับสามคูณสามหารสองนะครับก็คือเก้าหารสอง สี่จุดห้าปัดเศษขึ้นคือห้า ห้าลบสองนะครับก็เท่ากับสาม โอเคนะครับอลองเก้าดูนะครับเก้า นะเก้าคูณสามที่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดนะหารสอง นะครับยี่สิบเจ็ดหารสองก็ สิบสามจุดห้า สิบสามจุดห้าปัดเศษขึ้นก็สิบสี่ สิบสี่ลบสองนะครับก็ได้สิบสอง เอามาดูทางเลขคู่บ้างนะครับเลขคู่สิบแล้วกันนะครับสิบนะสามคูณสิบนะครับหารสองเท่ากับสิบห้านะครับปัดเศษขึ้นก็ไม่มีอะไรนะครับลบสองก็เท่ากับสิบสาม นะเอาลองสี่ก็ได้นะฮะ สี่ สาม สิบสองนะครับ หารสองก็เป็นหก หกลบสองเป็นสี่นะครับก็ได้สูตรนี้ครับ นะเวลาสูตรนี้เนื่องจากความที่มันมีปัดเศษขึ้นแบบนี้นะครับเวลาพลอตเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นเส้นตรงเป๊ะๆนะครับจะเป็นเส้นหักไปหักมาเล็กน้อยนะครับ นะ เอาละครับคราวนี้ผม ไปทำการทดลองมานะครับ เขียนโปรแกรม min max ทั้งสามแบบนะครับด้วยแบบที่ ลุยทุกแบบเลยเออไม่ใช่แบบที่เขาเรียกว่าใช้ for loop นะครับหมุนเอา นะครับใช้วงวนหมุนเอานะครับแล้วก็เปรียบเทียบหา min ทีนึงเปรียบเทียบหา max ทีนึงนะครับ แบบที่สองนะครับก็แบ่ง array นะครับใช้ divide and conquer นะครับแต่แบ่ง array เป็นครึ่งๆกับแบบที่สามนะครับ divide and conquer เหมือนกันนะครับแต่แบ่ง array เป็นสองกับที่เหลือนะครับคือ n ลบสองกับสอง พอดกราฟออกมาแล้วได้แบบนี้ครับ ลองคิดดูสักครู่สิครับว่าเส้นไหน คือกรณีใด คร่าวๆนะครับแบบแรกแบบแรกเลยนะครับเราได้เคยวิเคราะห์มาแล้วเนี่ยนะครับก็คือมันคือสองเท่าของ n ลบหนึ่ง นะฮะแบบแรกสุดนะครับที่ใช้วงวน for นะครับแล้วก็ไล่เปรียบเทียบหา min ทีหนึ่งหา max ทีหนึ่งเนี่ยครับ จะมีจำนวนครั้งของการเปรียบเทียบเนี่ยสองคูณกับ n ลบหนึ่ง นะฮะนี่คือแบบนี้ครับหา min ทีหนึ่งแล้วหา max แบบที่สอง นะครับที่เราแบ่งครึ่ง นะแล้วไปหาครึ่งซ้ายครึ่งขวานะครับแบบนี้จะมีพฤติกรรมของฟังก์ชันของ cn กับ n เนี่ยนะครับที่ ขึ้นขึ้นลงลงแบบ ยุ่งหน่อยหนึ่ง นะครับคือเส้นสีแดงครับ แล้วก็แบบสุดท้ายนะครับถึงแม้ว่าจะขึ้นขึ้นลงลงด้วยแต่มันจะขึ้นขึ้นลงด้วยกรณีของการปัดเศษ นะครับที่บอก สาม n ส่วนสอง ปัดเศษขึ้นเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดการ ปัดขึ้นนะครับเส้นก็จะต่อเนื่องแบบยึกๆหยักๆเล็กน้อยนะครับตรงนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ นะ ก็คือเส้นสีฟ้า นะครับคือการแบ่ง n ลบสอง กับสอง เราจะพบได้เลยครับว่าสามกรณีนี้นะครับแบบสีฟ้าคือแบ่งสองกับ n ลบสองเนี่ย ให้จำนวนครั้งของการเปรียบเทียบเนี่ยน้อยกว่าแบบอื่นๆนะครับ แบบครึ่งๆเนี่ยนะครับ ก็ขึ้นไปสักระยะหนึ่งจะมากกว่านะครับมากกว่านะครับแล้วก็ลงมาเออเท่ากันนะฮะเห็นไหมเท่ากับแบบสีฟ้านะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับดูข้างนี้นะครับขึ้นไปแล้วก็ลงมาเหมือนแล้วสักพักหนึ่งพอเพิ่ม n ปั๊บก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกแล้วค่าเพิ่มขึ้นอีกนะแล้วก็ลดลงมาแล้วก็เหมือนกันเท่ากัน จะว่าไปแล้วนะครับเราสามารถวิเคราะห์ได้นะครับว่าการหาค่า min ค่า max เนี่ยนะครับใน array เนี่ยที่มี n ตัวเนี่ยนะครับ ต้องใช้การเปรียบเทียบเนี่ยนะครับ สาม n ส่วนสองปัดเศษขึ้นลบสองเนี่ยอย่างน้อยสุดครับ สามารถพิสูจน์ได้นะครับแต่นี่มันยุ่งกันไปเราก็จะไม่ขอนำเสนอตรงนี้นะ นั่นก็หมายความว่าไอ้เจ้าวิธีแบ่ง สองกับ n ลบสองเนี่ยนะครับเป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยครับ ในมุมมองของจำนวนครั้งของการเปรียบเทียบนะครับ ตอนนี้ถ้าเราลองมาคิดว่าเอ๊ะแล้วแบ่งครึ่งครึ่งมันไม่ดีตรงไหนนะครับอะไรทำให้มันมีพฤติกรรมที่ไม่ดี เมื่อเทียบกับการแบ่งสองกับ n ลบสอง ขอนำเสนอด้วยตัวอย่างครับ เราจะพบอยู่อย่างนึงครับว่าแบบแบ่งครึ่งเนี่ยมันเหลือเศษครับเหลือเศษไอ้หนึ่งตัวเนี่ยนะมาก นะครับหนึ่งตัวเนี่ยต่อถ้าใครก็ตามแบ่งแล้วเหลือหนึ่งเนี่ยนะครับจนกระทั่งเหลือสุดท้ายเนี่ยในกรณีหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นะครับเพราะหนึ่งเนี่ยเวลาส่งขึ้นไปเนี่ยมันต้องไปผ่านด่านเปรียบเทียบสองครั้งอ่ะลองดูตัวอย่างนะครับสมมติตัวอย่างนี้นะครับ ผมใช้วิธีแบ่งครึ่งๆนะก็ได้แบบนี้ครับสองศูนย์หนึ่ง กับแปดเก้าห้า นะฮะสองศูนย์หนึ่งกับแปดเก้าห้านะแบ่งครึ่งต่อนะครับแต่เพิ่นมันแบ่งไม่ได้นะครับครึ่งหนึ่งมันก็ต้องแบ่งเป็น สองชุดแบบนี้นะครับนะก็ฝั่งซ้ายก็มีสองตัวนะครับฝั่งขวามีตัวหนึ่ง นะ แล้วก็ชุดนี้ก็เหมือนกันนะครับสามตัวนี้ก็ถูกแบ่งเป็น สองตัวนะครับกับหนึ่งตัวเพราะแบ่งครึ่ง นะครับเอาละในนี้มันสามตัวนี่ครับแบ่งครึ่งก็ต้องมีกรณีเหลือเศษนะครับก็คือหนึ่งกับสองนะครับ ตอนนี้ไอ้เจ้าสองตัวนี้นะครับมันอาศัยการเปรียบเทียบหนึ่งครั้งก็รู้ตัวน้อยตัวมากนะครับ นะส่วนตัวนี้ไม่ต้องเปรียบเทียบเลยนะครับก็คืนผลกลับไป พอคืนกลับมานี่ปั๊บเนี่ยก็พบว่าเขาก็เอาน้อยมากของฝั่งซ้ายนะครับมาเปรียบเทียบกับน้อยมากของฝั่งขวานะครับก็คือน้อยเปรียบเทียบกับน้อยมากเปรียบเทียบกับมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เสียเสียไปอีกสองการเปรียบเทียบ นะครับสองครั้งนะครับตรงนี้เปรียบเทียบครั้งหนึ่งแล้วนะครับตรงนี้เปรียบเทียบสองครั้งมาดูฝั่งนี้ครับอันนี้ก็เหมือนกันนี่เปรียบเทียบครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ไม่ต้องเปรียบเทียบนะครับแต่คืนผลกลับมาปั๊บเนี่ยน้อยเปรียบเทียบน้อยมากเปรียบเทียบมากนะครับก็อีกสองครั้งคืนผลกลับไปนะครับน้อยเปรียบเทียบน้อยแล้วก็มากเปรียบเทียบมากนะครับก็เปรียบเทียบสองครั้ง ก็ได้ผลทั้งหมดคือเปรียบเทียบแปดครั้งนะครับในการที่จะหา min max ของข้อมูลหกตัว คราวนี้เรามาดูกรณีที่เราแบ่งนะครับเป็นแบบสองกับที่เหลือนะครับแบบนี้นะครับ ก็จะได้ครั้งแรกก็เป็นแบบนี้นะฮะคือสองตัวทางนี้แล้วก็ที่เหลือนะครับ ที่เหลือสี่ตัวนี้ก็แบ่งครั้งหนึ่งนะครับก็ได้สองตัวที่เหลือ นะครับเอาละสองตัวนี้ก็ต้องเปรียบเทียบครั้งหนึ่งนะจึงจะรู้ผลนะครับใครน้อยใครมากนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับหนึ่งครั้งใครน้อยใครมากกลับขึ้นมาข้างบนนะครับเรารู้น้อยมากฝั่งซ้ายรู้น้อยมากฝั่งขวานะครับเอาน้อยๆเปรียบเทียบกันหนึ่งครั้งมากๆเปรียบเทียบกันก็เปรียบเทียบสองครั้งฝั่งนี้อันนี้มีแค่สองตัวนะครับเปรียบเทียบครั้งเดียวขึ้นไปข้างบนนะครับก็ต้องเปรียบเทียบอีกสองครั้งถึงจะรู้น้อยรู้มาก สำหรับกรณีแบ่งแบบนี้นะครับเปรียบเทียบทั้งหมดเจ็ดครั้ง เราจะพบว่าการแบ่งนะครับที่ทำให้จุด เล็กสุดนะของการแบ่งเนี่ยเป็นสองเนี่ยนะครับจะดีมากเลย นะครับซึ่งต่างกับกรณีหนึ่งเห็นไหมฮะ หนึ่ง เพราะหนึ่งเนี่ยเวลาคืนผลกลับไปเนี่ยครับไอ้เจ้าหนึ่งตัวเนี่ยกลับคืนผลไปในคืนผลกลับไปในทั้งรูปของ min และ max นะครับการเปรียบเทียบตรงนี้จึงไม่ค่อยคุ้ม นะฮะเพราะเราลองคิดดูสิครับเรามีข้อมูล แบบนี้ถ้าเราตัดสินใจแบ่งให้ดีๆนะครับจากหกเนี่ยนะฮะแบ่งเป็นสอง สอง สองเนี่ยนะครับแบบนี้นะครับก็ย่อมดีกว่าแบ่งเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เห็นไหมครับ นะหกตัวเนี้ย แบ่งในที่สุดแล้วจะแบ่งเป็นสอง สอง สองเป็นกรณี ล่างสุดๆเลยในการเรียกซ้ำ ซึ่งถ้าเทียบกับแบบนี้นะครับจะแบ่งเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับ ดังนั้นการแบ่งครึ่งๆเนี่ย เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกรณีที่มีหนึ่งเนี่ยครับ อยู่ทางล่างๆเนี่ยนะครับจะมีเยอะจะมีมากครับนะฮะแต่ในกรณีของการแบ่ง แบบสองและที่เหลือเนี่ยนะครับ จะเกิดหนึ่งนะแล้วจะเกิดเพียงอันเดียวครับและเฉพาะกับกรณีที่จำนวนข้อมูลเป็นเลขคี่เท่านั้นครับ นะจึงมีการเปรียบเทียบมากกว่านิดหนึ่ง นั่นเป็นสาเหตุครับที่ทำให้การแบ่งในลักษณะ แบบนี้นะครับจะดีกว่าอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างครับของ divide and conquer เมื่อคิดในรายละเอียดนะครับของการแบ่งในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องสนใจในรายละเอียดพอสมควร นะครับเพื่อให้ทราบว่า ประสิทธิภาพโดยรวมเนี่ยมันถูกกำหนดด้วยอะไร นะครับ แล้วอะไรเป็นสาเหตุซึ่งในที่นี้เราก็ทราบว่าสาเหตุที่สำคัญที่มีส่งผลต่อจำนวนครั้งของการเปรียบเทียบตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็คือการแบ่งเพื่อให้หลีกเลี่ยง กรณีเล็กๆนะครับที่มีปริมาณ น้อยเกินไปนะฮะเรามีกรณีเล็กกรณีที่มีปริมาณหนึ่งนะครับกับกรณีเล็กที่มีสองตัวนะถ้าเราแบ่งจนเหลือสองเนี่ยจะคุ้มกว่าแบ่งจนเหลือหนึ่งครับ แต่ก็ขอเน้นนะครับถ้าเรามองในมุมของอัตราการเติบโตนะครับของทั้งสามแบบเลยที่พูดมา ล้วนแล้วแต่เป็นฟังก์ชันที่โตแบบซีตัน n ทั้งสิ้นนะครับแต่ในเชิงของรายละเอียดของจำนวนครั้งของการเปรียบเทียบ บางแบบก็จะทำงาน ได้รวดเร็วกว่านะครับคือไม่ได้บอกว่าทำงานได้รวดเร็วกว่านะครับมีจำนวนครั้งในการเปรียบเทียบเนี่ยน้อยกว่า ในบางแบบนะครับ